มาดูเรื่องใกล้ ๆ ตัวเรากันบ้างนะคะ เชื่อว่าส่วนใหญ่คุณผู้ชมเนี่ยจะซื้อสลากรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยราคาเนี่ยเวลาปกติถ้าดิฉันซื้อนะคะ เดือนหนึ่ง1ใบเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2 งวด 2 งวดแต่ละครั้งเราจะซื้อคู่หนึ่งเนี่ยประมาณ 110 บาท จากปกติเขาบอกว่าราคาเนี่ยควรจะอยู่ที่ 80 บาท แต่ว่าเชื่อค่ะว่าไม่มีใครที่สามารถซื้อได้ 80 บาทแน่นอน ตอนนี้นะคะคสช.เขามีนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคาแล้ว โดยเขาบอกว่าจะควบคุมราคาให้อยู่ที่ 80 บาท ซึ่งปรากฏค่ะว่าเสียงตอบรับและก็กระแสสังคมนั้นออกมาตอบรับกับเรื่องนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ไปดูเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
รับจากยี่ปัว <coughs> ยี่ปัว ก็9,000 9,150 9,200แล้วเราขาย80แล้วเราทุนที่ไหนไปลงอ่ะไอ้โควต้าเนี่ยนะ เขาไม่ได้ขายเองเขามาไปขายให้กับยี่ปัวแล้วยี่ปัวมาส่งให้เราอีกทอดหนึ่ง
นี่ก็ถือว่ายินดีได้ทั่วประเทศไงเท่ากันหมดราคา แล้วเงินก็ถือว่าได้เข้ารัฐบาลเต็มๆไม่ต้องมาผ่านห้าเสือไม่ต้องผ่านอะไรเพราะราคาจะได้ไม่ต้องมาผ่านพ่อค้าคนกลางทุกวันนี้พ่อค้าคนกลางออกมาสตาร์ทวันแรกก็ 9,200 ประชาชนเขาขายเนี่ยคนแผงขายนี่นะเขาต้องเสียค่าที่ขายเขาขายไม่ได้
เสียงสะท้อนของทั้งผู้ค้าและผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สนับสนุนการเข้ามาแก้ปัญหาสลากเกินราคาของคสช.ถือเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกมานานและยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะกลไกตลาดที่ผิดเพี้ยนมานานจนยากต่อการแก้ไข ความพยายามที่จะรื้อโควต้าสลากเพื่อแก้ไขปัญหาแต่เมื่อสลากส่วนใหญ่ตกอยู่ในมือของกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่ซึ่งมีเพียงไม่กี่รายดังนั้นการรื้อโควต้าจึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงซึ่งผู้ค้าสลากรายใหญ่ 5 รายเป็นตัวแทนของสำนักงานสลากมายาวนานที่รู้จักกันดีในนามของ 5 เสือกองสลากแม้จะเคยมีการยกเลิกโควต้าเพราะการทำผิดเงื่อนไขแต่เนื่องจากการเมืองที่ไม่นิ่งทำให้สิทธิโควต้าสลากจึงยังอยู่ในมือของกลุ่มเดิมแต่ในช่วงหลังได้พบกลุ่มผู้ค้าสลากรายใหญ่หน้าใหม่เพิ่มขึ้นทั้งการสืบทอดจากกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่เดิมและกลุ่มนายทุนหน้าใหม่ปัจจุบันการออกสลากแต่ละงวดมีจำนวน 72 ล้านฉบับแบ่งเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล 50 ฉบับหรือ 500,000 เล่มจัดสรรให้ผู้ค้ารายย่อยในส่วนกลางและส่วนภูมิภาครวมเกือบ 350,000 เล่มที่เหลือเป็นนิติบุคคลมูลนิธิองค์กรและสมาคมต่างๆส่วนอีก 22 ล้านฉบับเป็นการออกสลากการกุศลโดยจัดสรรให้นิติบุคคล 117,000 เล่มและสมาคมคนพิการองค์กรการกุศลอีกกว่า 100,000 เล่มซึ่งมีความน่าสนใจเพราะการจัดสรรให้กลุ่มคนพิการทำให้เกิดองค์กรสมาคมต่างๆจำนวนมากการหาผลประโยชน์จากการขายสลากซึ่งมีการขายต่อสลากกันหลายทอดตั้งแต่ผู้ค้ารายใหญ่ยี่ปัวซาปัวรายย่อยจนถึงผู้ค้าเร่ซึ่งมีกระบวนการรวบรวมสลากเพื่อนำมาจัดสรรใหม่นำมารวมเป็นเลขชุดเลขดังหรือแม้กระทั่งผู้ขายรายย่อยที่ได้รับจัดสรรแต่ไม่ต้องการขายก็นำกลับไปขายให้ผู้ค้ารายใหญ่เพื่อนำมาขายต่ออีกหลายทอดดังนั้นราคาสลากจากคู่ละไม่ถึง 80 บาทจึงเพิ่มขึ้นตามจำนวนทอดที่ขายและกว่าจะถึงมือผู้ซื้อจริงราคาจึงพุ่งไปสูงถึงคู่ละ 110 ถึง 120 บาท และอาจสูงกว่านั้นหากเป็นเลขดังเลขเด็ด ขณะที่ประธานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เชิญผู้ค้าสลากรายใหญ่ 5-6 ราย เข้ามาหารืออย่างไม่เป็นทางการ รวมถึงขอความร่วมมือผู้ค้ารายอื่นๆ ช่วยควบคุมราคาขายสลาก แต่คงยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ขณะที่บางส่วนยังเรียกร้องให้มีการขายสลากออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น วังวนของปัญหาสลากเกินราคาคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่คสช.ต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและเด็ดขาด เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปสำนักงานสลากและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
เรื่องลอตเตอรี่นั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ของคนไทยบางคนถึงกับพูดว่าเป็นเรื่องที่นำความสุขมาให้กับสังคม
ค่ะ อืม
2 ครั้งต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ต้องแก้ไขปัญหาในเรื่อง